สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำทะเลทอดนะคะ แบบนี้นะ เน้นๆจุกๆกันไปเลยนะคะทำง่ายๆเลยนะคะทำกันได้ที่บ้านเลยนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมในการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะแม่โอจะทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ น้ำจิ้มแม่โอก็จะใช้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มไก่3ช้อนโต๊ะนะคะ หรือใครทำเยอะก็คือสูตร1ต่อ1เลยนะอ่ะซอสพริกก็3ช้อนโต๊ะนะคะ สูตร1ต่อ1ใส่อันไหนเท่าไหร่ก็ต้องใส่อีกอย่างหนึ่งเท่ากันนะคะอ่ะใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนแบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ากัน ใครจะเติมน้ำอุ่นลงไปหรือน้ำร้อนลงไปสักนิดหน่อยก็ได้ ถ้าเกิดไม่ชอบแบบข้นๆเนาะอ่ะโอเค พอเราทำน้ำจิ้มเสร็จเรามาทำแป้งกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะแม่โอใช้อยู่4ช้อนโต๊ะแบบพูนๆแบบนี้เลยนะคะแล้วตามต่อด้วยแป้งมันนะ แป้งมัน1ช้อนโต๊ะพูนๆเหมือนกันเนาะแล้วต่อด้วยพริกไทยนะคะ ประมาณ1ช้อนชาใครชอบแบบออกเผ็ดหน่อยก็เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำโซดาเย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้น้ำโซดาก็ใช้น้ำเย็นจัดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปผสมให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เอาแบบว่าข้นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ทะเลของเราลงไปเลยเนาะมี แล้วแต่จะใส่เลยนะแม่โอใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่หอยนะคะใครจะใส่แบบไหนเพิ่มเติมได้เลยนะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะแล้วเราจะใส่ต้นหอมซอยเนาะต้นหอมซอยตามชอบเลยนะอันนี้เนาะมากน้อยแล้วแต่เลยเนาะใส่ลงไปแล้วก็ คลุกเคล้านะคะ พอคลุกเข้ากันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ การทอดนะตั้งกระทะนะคะแม่โอใช้ไฟกลางๆในการทอดนะคะนี่ก็ใส่น้ำมันลงไปเนาะใส่เสร็จแล้วก็ตักลงไปให้น้ำมันร้อนก่อนนะให้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะนี่ตักหยอดไปทีละช้อนทีละช้อนเนาะมันจะได้ทั่วๆนะคะ แล้วก็เครื่องของเราจะได้กระจายนะถ้าเกิดเราเทลงไปเนี่ยเครื่องมันจะไม่กระจายนะคะอ่ะพอทอดไปสักพักละ แป้งของเราเริ่มสุกแล้วเราตอกไข่ใส่ไป1ฟองค่ะจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้เอาที่ชอบเลยนะแล้วก็เราก็ยีไข่ให้ทั่วๆแผ่นนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเนาะเราก็จะคือข้างล่างสุกแล้วนะเราก็จะพลิกด้านขึ้นมานะคะนี่พลิกแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ให้ได้อย่างนี้นะแล้วเราก็ทอดอีกฝั่งเลยนะคะทอดอีกฝั่งพออีกฝั่งสุกแล้วนะต้องให้อีกฝั่งนึงสุกก่อนนะคะเราก็พลิกกลับอีกด้านนี่น้ำมันจะไม่ค่อยเยอะนะคะเขา พลิกมานะคะแล้วทีนี้เราก็ตัดชิ้นนะคะ ตัดชิ้นตามชอบเลยหรือใครจะไม่ตัดก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเอาที่ชอบนะ อันนี้ไม่ซีเรียสนะคะ ก็แค่นี้นะคะ พอแม่โอตัดชิ้นเสร็จแล้วนะ ข้างล่างเขาก็จะเนี่ยคลุกเขาหน่อยนะคะคลุกผัดต่ออีกสักหน่อย ถ้าเกิดชอบกรอบมากก็เพิ่มเวลาในการผัดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบแบบหนึบๆก็ไม่ต้องกรอบมากนะ อันนี้เป็นกระเทียมสับนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมนิดนึงนะคะ พอกระเทียมหอมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ตามต่อด้วยแม่โอจะใส่ถั่วงอกลงไปผัดด้วยเลยนะคะ ใส่ถั่วงอกลงไปเนาะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะคะ หรือจะน้ำปลาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบเค็มก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ผัดให้ถั่วงอกสุกนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงหน่อยนะ เพราะว่าถั่วงอกจะได้อร่อยนะคะ ก็ผัดไปนะคะ พอเอาแค่ถั่วงอกสุกนะ แล้วก็เราก็ยกออกจากเตาได้เลยนะคะ นี่แล้วก็ไปเทในจานนะ ในจานก็รองด้วยถั่วงอกสดนะคะ เท ทะเลทอดของเราลงไปเลยนะคะ โปะข้างหน้าเลยเนาะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เน้นๆจุกๆกันเลยนะคะ นี่สามารถทำทานได้ที่บ้านเลยนะคะ ไม่ได้ยากนะแล้วก็จะโรยหน้าด้วยผักชีนิดหน่อยนะคะ เพื่อสีสันสวยงามนะคะ น่ารับประทานราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ ราดไปนะคะ โอเค งั้นแม่โอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ใครชอบก็ลองไปทำตามดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ